ตอนนั้นคุณพ่อของคุณเป็นรองประธานสหภาพการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก และตระกูลชนะพิสิทธิ์ของคุณก็รวยเป็นอันดับหนึ่งของโลก คุณแม่ของคุณคงจะไม่ได้บอกคุณ เพราะเธอคงเป็นห่วงคุณ และความรวยของรุ่นที่สองเหล่านั้นมั้งคะ สำหรับดิฉันเป็นใครกันนั้น หลังจากนี้คุณก็จะได้ทราบเองค่ะ
โถ่เอ้ยโชคร้ายจริงๆเลยอ่ะ วันนี้มันน่าจะเป็นวันที่ดีแท้เลย
นี่มันไม่ใช่เหลือไว้แค่ให้เมียโง่เง่าของลูกเท่านั้นนะ
โอ้แม่ ผมถามแม่จริงๆนะครับ แม่จะยอมให้พี่สาวของผมเนี่ย ไปแต่งงานกับไอ้สว่าแบบนั้นนะ
แต่ถ้าไล่อินทัศน์ออกไปแล้วอะ แล้วเรื่องเงินสินสอดแต่งงานของลูกจะทำยังไง
นี่ไงแม่ พี่แคนดี้ไง ด้วยรูปร่างหน้าตาของพี่สาวผมแล้วเนี่ย ยังไงคนที่อยากจะเข้ามาจีบอ่ะมันก็มีอยู่ถมเทไป ไม่ต้องไปสนใจไอ้สว่าอินทัศน์มันหรอก
หนูมีวิธีค่ะแม่ ก็อินทัศน์อะ เขาซื้อเรือนหอแต่งงานให้หนูหลังหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ แล้วในโฉนดเนี่ย ก็เป็นชื่อหนูด้วย
อินทัศน์นะอินทัศน์ นึกไม่ถึงเลยว่านายยังมีประโยชน์อยู่บ้าง เรื่องเรือนหอของลูกเนี่ย ไม่ต้องกังวลแล้วนะ
จริงด้วย
<laughs>
ใช่ที่คุณแม่ผมส่งมาให้คุ้มกันผมใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ งั้นพวกคุณห้ามเปิดเผยสถานะของผมนะครับ
เข้าใจครับ น้อมรับฟังคำสั่ง
แล้วนี่ พวกคุณมีกันแค่3 คนเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ มีเป็นร้อยคนครับ ถ้าคุณอินทัศน์ต้องการใช้ใคร บอกพวกเราได้เลยครับ
ตระกูลแก้วสุจริตนั่น ฉันจะจัดการด้วยวิธีของฉันเอง ฉันจะทำให้พวกเขาต้องชดใช้ อีกสักพักผมจะมีธุระ พวกคุณค่อยตามมาแล้วกัน ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ พวกคุณก็ไปก่อนเถอะ
ครับ
แค่การแต่งตัวเนี่ย ก็ทำให้ได้เห็นท่าแท้ของคนเลย ยิ่งไม่มีชื่อเสียงเงินทองยิ่งเข้าไปใหญ่ ไม่เคยเห็นหัวกันเลยอ่ะ อยากจะรู้จริงๆ ว่าในอนาคตจะมีอะไรสนุกๆอีกนะ อิงฟ้า เป็นอะไรไปน่ะ?